สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเออการตลาดแบบดึงดูด หรือที่เรียกว่า Inbound Marketing นะคะ มีข้อมูลบทความวิเคราะห์น่าสนใจที่เราจะมาเจาะลึกกันค่ะ มาดูกันว่าจริงๆ แล้วเนี่ยกลยุทธ์นี้คืออะไรทำไมเอ่อมันถึงสำคัญมากในยุคนี้ แล้วมันทำงานยังไงกันแน่ หลักๆ เลยก็คือแทนที่จะแบบผลักโฆษณาไปหาคนเยอะๆ เหมือนเมื่อก่อนใช่ไหมคะ อันนี้เน้นสร้างคอนเทนต์หรืออะไรที่มีประโยชน์ ดึงให้เขาเข้ามาหาเราเองมากกว่า
ครับ น่าสนใจมากเลย คือมันเป็นการปรับตัวตามพฤติกรรมผู้บริโภคจริง ๆ นะครับ ข้อมูลชุดนี้ก็ชี้ชัดเลยว่า เดี๋ยวนี้คนเราเอออยากหาข้อมูลเอง ไม่อยากถูกยัดเยียดขายของ ต้องการควบคุมการตัดสินใจมากขึ้นเยอะเลย
ใช่เลยค่ะ ในข้อมูลก็ยกตัวอย่างเยอะมากนะคะ เช่นแบบทำบล็อกให้ความรู้ไปเลย
อืมฮึ
หรือทำวิดีโอสอนแก้ปัญหาต่างๆ หรือโพสต์โซเชียลที่น่าสนใจ แล้วก็เรื่อง SEO ด้วยใช่ไหมคะทำให้คน search หาเราเจอง่าย
ใช่ครับ SEO นี่สำคัญเลย เวลาเขาอยากรู้อะไรเขาจะได้เจอเราก่อน
ๆ พอมาดูรายละเอียดเอ่อสิ่งที่ข้อมูลเน้นย้ำมาก ๆ เลยคือเรื่องความไว้วางใจค่ะ คือต้องสร้าง trust ผ่านคอนเทนต์ที่ดีมีประโยชน์จริง ๆ พอเราให้คุณค่าเขาให้ข้อมูลช่วยแก้ปัญหาให้เขาก่อนเนี่ย โอกาสที่เขาจะนึกถึงแบรนด์เราเป็นแรก ๆ ตอนจะซื้อจริงมันก็สูงขึ้น
ถูกต้องครับ แล้วประเด็นเรื่องผลลัพธ์ทางธุรกิจเนี่ย ก็น่าสนใจนะ มีข้อมูลมีสถิติในเอกสารเลยว่าเอ่อแม้ช่วงแรกอาจจะลงทุนเยอะหน่อยกับการสร้างคอนเทนต์ดีๆ แต่ระยะยาวแล้วเนี่ยต้นทุนหาลูกค้าใหม่อาจจะเอ่อต่ำกว่าพวกโฆษณาแบบเดิมๆ ได้ถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ
โห หกสิบเปอร์เซ็นต์เลยเหรอคะ
ครับ เพราะคอนเทนต์ที่ดีมันเหมือนทำงานให้เราตลอดเวลาไงครับ ดึงคนเข้ามาเรื่อยๆ ไม่ต้องคอยอัดเงินเหมือนโฆษณาที่พอหยุดจ่ายก็หายไปเลย
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ มันยั่งยืนกว่าจริง ๆ ด้วย
ใช่ครับ แล้วมันยังโยงไปเรื่องการสร้างแบรนด์ด้วยนะ การให้คุณค่าอย่างสม่ำเสมอเนี่ย มันช่วยสร้างความผูกพันทำให้ลูกค้ารู้สึกดีกับแบรนด์เรา ไม่ใช่แค่ซื้อแล้วจบ เผลอๆ กลายเป็นแฟนคลับ ช่วยบอกต่อให้อีก อันนี้สำคัญมากในระยะยาว
นึกภาพออกเลยค่ะ เหมือนที่ในข้อมูลแนะนำไว้ แทนที่เราจะตะโกนบอกว่าซื้อปุ๋ยเราสิ ลดราคา ก็เปลี่ยนเป็นทำบทความดีๆ แบบ ห้า วิธีดูแลต้นไม้ให้ออกดอกถึงปีอะไรแบบนี้
ใช่ใช่
แล้วค่อยๆ แนะนำสินค้าเราเป็นหนึ่งในทางออก ดูน่าเชื่อถือกว่าเยอะเลย
ตรงประเด็นเลยครับ มันคือเปลี่ยนมุมมองจากที่แบบจ้องจะขายอย่างเดียว มาเป็นการเอ่อให้คุณค่าก่อนให้ประโยชน์ก่อน แล้วเดี๋ยวยอดขายหรือผลลัพธ์ที่อยากได้ มันจะตามมาเอง
ฟังดูดีมากเลยค่ะ แต่ว่าในข้อมูลพวกเนี้ยมีพูดถึงข้อเสียหรือความท้าทายอะไรของ Inbound Marketing บ้างไหมคะ
อ๋อ มีครับ มีการตั้งข้อสังเกตไว้เหมือนกัน หลักๆ เลยคือเรื่องเวลาครับผม คือ inbound marketing มันไม่ใช่แบบกดปุ่มแล้วเห็นผลเลยเหมือนยิง ad ต้องใช้เวลาสร้างคอนเทนต์ สร้างความน่าเชื่อถือ รอให้คนมาเจอ อาจจะหลายเดือนเลยครับ
อื ม ก็จริงค่ะ
แล้วก็เรื่องทรัพยากรด้วยครับ การทำคอนเทนต์ดีๆสม่ำเสมอเนี่ย ก็ต้องใช้ทั้งคน ทั้งงบประมาณเหมือนกัน ไม่ใช่เรื่องง่าย
เป็นข้อที่ต้องคิดเหมือนกันนะคะ สรุปแล้วจากข้อมูลที่เราคุยกันเนี่ย Inbound Marketing ก็คือการลงทุนระยะยาว เน้นสร้างสัมพันธ์ให้คุณค่าช่วยเหลือผู้คน ซึ่งมันก็ตอบโจทย์คนยุคนี้ที่เริ่มเบื่อโฆษณาแบบเดิมๆ แล้วอยากหาข้อมูลเองมากกว่าเนาะ
ใช่เลยครับ ทีนี้คำถามที่น่าสนใจชวนให้คิดต่อจากข้อมูลชุดนี้ก็คือ ลองนึกกันดูไหมครับว่า มีแบรนด์ไหนบ้างที่เราตามอ่านตามดูคอนเทนต์เขาตลอด แล้วสุดท้ายก็ตัดสินใจซื้อของหรือใช้บริการเขา เพราะคุณค่าที่ได้รับไม่ใช่เพราะเห็นโฆษณาบ่อยๆ แล้วอะไรล่ะ ที่ทำให้คอนเทนต์ของแบรนด์นั้นๆ มันดึงดูดใจเราได้ขนาดนั้น น่าคิดนะครับ